นั่งลงค่ะเด็กๆนั่งลงนะคะ
เรื่องนี้
นั่งลงแล้วขวดน้ำนั่งลงด้วยค่ะเป็นยังไงคะ
ของหนูค่อยๆแข็งแล้วค่ะ
ถูก
แข็งหรือยังคะของพี่มิว
ยัง
ลองดูสิคะมีน้ำแข็งหรือยังคะ มีหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังเลยนะคะพี่เอ๋ยคะ
มีแต่เศษ
ยังไม่มี
ค่ะ
มีเศษๆเป็นเกล็ดๆคล้ายๆกับน้ำแข็งใช่ไหมคะ
ไม่มี
ของพี่เอ๋ยล่ะคะ
ไม่มี
ของพี่เอิร์ธล่ะคะขวดน้ำเป็นยังไงครับ
ไม่มี ไม่มี
ยังไม่มีเอาเทอร์โมมิเตอร์วัดดูค่ะ
หนูก็ยังไม่มี หนู
ตอนนี้เทอร์โมมิเตอร์อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่มิวดูก่อน
30ค่ะ
30นะคะวัดลงไปค่ะ
ลดแล้วลดแล้วลดเร็วมากเลยค่ะ
ลดเร็วมากเลยใช่ไหมคะ
ค่อยๆช้าลงค่ะ เหมือนว่าจะแข็งเร็วค่ะ ลดแล้ว ถ้าลดสุดแล้วว่าแข็งไหม
ค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิเทอร์โมมิเตอร์อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่มิวค่ะสังเกตดูสิคะ
0
ยังค่ะ
11ค่ะ
ยังค่ะลดลงอีกไหมคะ
10ครับเลข 10
ยังค่ะ ดูดีๆยังลดลงอีกนะคะ ลดลงได้อีกเหลือที่
ถ้ามันมาถึงตรงนี้แปลว่าแข็งแล้ว
ตอนนี้หยุดแล้วนะคะสังเกตดูดีๆนับจาก0ขึ้นไปนะคะไม่เอาติดลบนะคะขึ้นอยู่ที่เลขขีดที่5นะคะก้ำกึ่งระหว่างขีดที่4กับขีดที่ 5ตอนนี้ผ่านไป1ชั่วโมงน้ำแข็งยังไม่แข็งนะคะ
เดี๋ยวยองไป ครูค่ะเอ่ยเขามีเสียง อันมีครับ
มีน้ำแข็งหรือยังคะ
มีครับ
ไหน
อันนี้ครับ
ช้อนขึ้นมาดูสิคะเอาเทอร์โมมิเตอร์ช้อนขึ้นมา ของพี่เอ๋ยมีก้อนน้ำแข็งแล้วผ่านไป1ชั่วโมงของพี่เอ๋ยมีก้อนน้ำแข็งแล้วนะคะเอาดูในขันของพี่เอ๋ยดูดีๆของพี่เอ๋ยอุณหภูมิเป็นยังไงคะ
ของพี่มิวก็เหมือนกัน อุ้ยจะลด
อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่เลขอะไรเลย
แข็งกว่า เลข 0
เลข 0โอ้โหแสดงว่าขันอลูมิเนียมมันทำไมคะ
แข็ง
แข็ง
เย็นทำไมคะ
เร็ว เย็น เย็นมากอุ้ยแข็ง
เย็นเร็ว
ขันก็เย็นค่ะ
เร็วกว่าอะไรคะ เร็วกว่าของพี่มิวใช่ไหมคะ แล้วของพี่เอิร์ธล่ะคะพี่เอิร์ธเปิดขวดค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลยแต่อุณหภูมิล่ะคะ
นะ
อุณหภูมิเป็นยังไง
โอ้หันมาจะดู ดูเองเหรอจ๊ะให้คุณครูดู
ดูด้วยกันดูด้วยกันดูด้วยกัน
เย็น
เป็นยังไงคะพี่เอิร์ธ
มันจะขึ้นอ่ะ
ฮะ
มันเหมือนจะขึ้น
ไหนดูซิพี่เอิร์ธเอาขึ้นดูซิประหลอดพี่เอิร์ธอยู่ที่ไหน
อ้าว
อุณหภูมิอยู่ที่ไหนคะพี่เอิร์ธ
เลข10ครับ
โอ้โหเลข10แสดงว่าของใครเย็นเร็วกว่าตอนนี้
เอยค่ะ
ขันทำจากอะไรคะ
อลูมิ
อลูมิ
อลูมิเนียมเดี๋ยวผ่านไป1ชั่วโมงแล้วนะคะได้เท่านี้
เนียม
เราจะทิ้งไว้อีก1
ชั่วโมง
แล้วเรากลับมาดูกันนะคะตอนนี้เวลาเลยไปอยู่ที่ 11 โมงกว่าเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงเรากลับมาดูกันนะคะ
พอแล้วค่ะพอ
เด็กๆเอา
อยากกินน้ำอ่ะ
ของไปแช่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิมค่ะ